กินมาตั้งนานไม่เคยรู้ ใครที่ชอบกินส้มบ่อยๆ รู้ไว้เลย ส่งผลต่อร่างกายมากถึง เจ็ด ข้อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ส้มถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดเลยนะคะ และอย่างที่ทราบกันดีว่าส้มคือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง มีไฟเบอร์สูง ส้มจึงเป็นผลไม้ที่ควรเลือกกินให้ได้บ่อยๆ หรือกินให้ได้เป็นประจำทุกวันจะดีต่อสุขภาพมากๆเลย แล้วรู้หรือไม่คะว่าเพียงแค่เลือกกินส้มให้ได้วันละหนึ่งผล จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรนั้น วันนี้สุดติ่งจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของการกินส้มให้ได้ทราบกันอย่างละเอียดเลยค่ะ เพราะส้มเรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก ตั้งแต่เนื้อไปยันเปลือกเลยล่ะค่ะ งั้นไปดูประโยชน์ดีๆของส้มกันเลยดีกว่า ว่าดีต่อสุขภาพอย่างไรบ้างค่ะ หนึ่ง ช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้ อย่างที่รู้กันดีว่าส้มคือผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงมาก โดยส้มหนึ่งผลใหญ่จะมีไฟเบอร์ที่มากถึง สอง กรัมเลยนะคะ ซึ่งไฟเบอร์จะทำหน้าที่ช่วยในระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย ดังนั้นถ้าหากเลือกกินส้มให้ได้เพียงแค่วันละหนึ่งผล ร่างกายก็จะได้รับไฟเบอร์ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น พร้อมกับช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้มีความคล่องตัว จึงเป็นการช่วยลดปัญหาอาการท้องผูกไปเลยค่ะ สอง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีในปริมาณที่เยอะพอสมควร ซึ่งวิตามินซีที่ร่างกายได้รับจากส้มนั้น ก็จะทำหน้าที่เข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย เมื่อภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง ก็เป็นการช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ง่ายๆ พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยป้องกันเชื้อโรคและเชื้อไวรัสต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายๆเช่นกัน ดังนั้นส้มจึงจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายได้เป็นอย่างดี จึงเป็นการบอกลาปัญหาอาการเจ็บป่วยต่างๆไปได้เลยค่ะ สาม ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา เพียงแค่เลือกกินส้มให้ได้วันละหนึ่งผล ก็จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมได้นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าส้มเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญอย่างวิตามิน เอ วิตามิน อี และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพสายตาได้เป็นอย่างดี เมื่อเลือกกินส้มให้ได้เป็นประจำทุกวัน สารอาหารต่างๆเหล่านี้ก็จะมีส่วนสำคัญในด้านการป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม พร้อมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นที่ดีมากยิ่งขึ้น จึงเป็นการช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพดวงตาได้ และเมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็อย่าลืมเลือกกินส้มให้ได้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ สี่ ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง นอกจากส้มจะมีสารอาหารที่สำคัญในการช่วยป้องกันปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพดวงตาแล้ว ส้มยังมีสารอาหารที่สำคัญอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือโพแทสเซียม ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะมีส่วนสำคัญในการช่วยให้หัวใจทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และบวกกับส้มมีวิตามินที่มากมาย และมีแร่ธาตุที่สำคัญที่ดีต่อการทำงานของหัวใจ เมื่อสารอาหารต่างๆเหล่านี้ร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยทำให้หัวใจเต้นในจังหวะปกติ พร้อมกับช่วยให้การไหลเวียนของเลือดไหลเวียนสะดวกมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการกินส้มให้ได้เป็นประจำทุกวัน จึงมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง จึงเป็นการช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพหัวใจไปเลยค่ะ ห้า ช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้ ส้มเป็นผลไม้ที่มีรสหวาน ซึ่งความหวานที่ได้จากส้มนั้นก็คือน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งน้ำตาลชนิดนี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงขึ้นหลังจากที่กินส้ม และบวกกับไฟเบอร์ที่มีอยู่ในส้มปริมาณมากนั้น ยังจะคอยทำหน้าที่ช่วยให้ร่างกาย สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติได้อีกทางด้วยดังนั้นส้มจึงจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติได้อีกทางนะคะ และยังรวมไปถึงมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย นั่นเป็นเพราะว่าส้มจะมีโพแทสเซียม และยังมีโซเดียมค่อนข้างต่ำ ซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องกระบวนการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น จึงส่งผลทำให้ร่างกายสามารถที่จะควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ ดังนั้นส้มจึงจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ พร้อมกับช่วยควบคุมความดันโลหิตให้ปกติ รวมไปถึงช่วยลดความดันโลหิตในผู้ที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยค่ะ หก ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ส้มเป็นผลไม้ที่ไม่มีคอเลสเตอรอล และในขณะเดียวกัน ส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ ดังนั้นส้มจึงเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ เพราะสืบเนื่องจากสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับจากส้มนั้น จะเข้าไปทำหน้าที่ช่วยปกป้องหลอดเลือด ไม่ให้อนุมูลอิสระเข้ามาเกาะ และก่อให้เกิดไขมันพอกพูนไปเรื่อยๆ จนเป็นบ่อเกิดของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหัวใจนั่นเอง ดังนั้นส้มจึงจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อีกทั้งยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในไตได้ด้วย โดยสารอาหารที่สำคัญอย่างโพแทสเซียมที่อัดแน่นอยู่ในส้ม จะคอยทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการเกิดนิ่วต่างๆในร่างกายได้ อีกทั้งยังทำหน้าที่ช่วยขับนิ่วออกมาพร้อมกับของเสีย ดังนั้นการกินส้มให้ได้บ่อยๆ หรือกินให้ได้เป็นประจำ นอกจากจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้แล้ว ส้มยังเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต และนิ่วในอวัยวะอื่นๆได้อีกด้วยล่ะค่ะ เจ็ด ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าส้มคือผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ซึ่งมีอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงมาก โดยสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้จะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ และบวกกับส้มเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง โดยไฟเบอร์จะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น จึงเป็นการช่วยขับของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ออกมาในรูปแบบอุจจาระได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อกินส้มให้ได้เป็นประจำ จึงช่วยให้ของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้นั้น ถูกขับออกมา จึงเป็นการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกทางเลยนะคะ และไม่เพียงแค่นี้ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีในปริมาณมากนั้น ผสานกับพลังของวิตามินซีที่อัดแน่นอยู่ในส้ม ซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิดนี้ จะมีส่วนสำคัญในการช่วยป้องกันเซลล์ผิวจากการถูกแสงแดดทำร้าย พร้อมกับช่วยปกป้องผิวจากมลพิษต่างๆได้อีกด้วย ดังนั้นการกินส้มให้ได้บ่อยๆ หรือกินส้มให้ได้เป็นประจำทุกวัน จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูกระชับ เต่งตึงมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยบำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรง และช่วยลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะได้รู้ถึงประโยชน์ดีๆของส้มกันไปแล้ว เพียงแค่กินส้มให้ได้วันละหนึ่งผล ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีมากถึงเจ็ดข้อเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าส้มจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขนาดนี้ แต่ทว่าก็มีข้อควรระวังในการกินส้มมาบอกให้ได้ทราบเช่นกันนะคะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ควรจำกัดปริมาณในการกินส้มด้วยนะคะ โดยแนะนำว่าไม่ควรกินส้มเกินวันละสองผล เพราะถึงแม้ว่าส้มจะเป็นผลไม้ที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ถ้าหากกินส้มในปริมาณที่มากเกินไป ร่างกายก็อาจจะได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปได้เช่นกัน และยังรวมไปถึงผู้ป่วยโรคไต ควรเลี่ยงการกินส้มจะดีที่สุดนะคะ เพราะอย่าลืมว่าส้มเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ถ้าหากผู้ป่วยโรคไตกินส้ม อาจจะส่งผลทำให้อาการไตกำเริบได้ และสำหรับผู้ที่มีสุขภาพดี ควรเลือกกินส้มแบบผลมากกว่าน้ำส้มแบบสำเร็จรูปนะคะ เพราะน้ำส้มอาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาล อีกทั้งยังทำให้พลาดโอกาสที่ร่างกายจะได้รับกากใยอาหารอีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ